Notive ผมไม่รู้มาอ่านว่า Notive หรือว่า Notive แต่ผมจะอ่านว่า Notive แล้วกันนะครับ T I V E ก็ Notive เนี่ยคือใคร Notive เนี่ยเป็น Youtuber สายทำ Animation Roblox ที่ดังมากๆนะครับ คือดังแบบโคตรดังนะครับ ดังในความคิดผมคือมันดัง เออ มันดังแหละ เพราะว่าผมเคยเป็นแฟนคลับเขาอยู่นะครับ ก็เห็นเขาทำ Animation มันโอเค มัน smooth มันดีนะครับ แต่ว่าอาชีพการงานเขาเนี่ย มันดันมาจบตรงที่เขานะเป็น pedo นั่นเองนะครับ คือมันชอบเด็กอะแหละ แล้วมันน่ากลัว มันไม่ชอบเด็กแบบว่า เออ เราชอบไปเฉย แต่ว่ามันชอบแบบมันอยากตอกอะเข้าใจปะมันมันก็ไม่โอเคเนาะ ที่จริงแล้ว Notive เนี่ยนะครับ มีชื่อว่าเจคอบนี่คือชื่อจริงนะครับ ก็คือน่าจะเป็นชื่อจริง อายุก็ ยี่สิบ แล้วนะครับ เป็นคนเมกา คือ ยี่สิบ คือปัจจุบันนะ ในปีที่ทำคลิปอยู่ สองห้าหกเจ็ด หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาก็สร้างช่องตอนปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็โดนดราม่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยผมเนี่ยจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคนดูด้วย แต่ว่าผมจะพูดวีรกรรมคร่าวๆของเขานะครับ ถ้าอยากดูคลิปเต็มก็ต้องไปดูของต่างประเทศนะครับ ของช่อง Parlo นั่นเองนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม นะครับผม ถ้าถามว่าเขาทำดราม่าหรือว่าทำวีรกรรมอะไรแล้วก็เขาเคยสร้างช่องที่มีชื่อว่าเอ่อ X O V O X S I <laughs> มันอ่านยากจังวะเอ่อ โซโวซี่เหรอ ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะครับผม ก็ซึ่งนั่นแหละครับ มันเคยทำคลิป Rule สามสิบสี่ ใน Roblox Lego ครับ เป็น feel ประมาณแบบ อาร์ หกสาม อาร์ สามสี่ อย่างเงี้ยนะครับ คือมันสไตล์เนี่ยมันดันคล้ายกับ Notive คล้ายนี่คือเหมือนนะก็คือคล้ายจนเหมือนนะ แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธมาตลอดนะครับว่าเออแบบเขาได้แรงบันดาลใจมาหรือเปล่าก๊อปมาเหรอมั้งจนกระทั่งแฟนเก่าคนหนึ่งของเขาเนี่ยเขาออกมาแฉนะครับว่ามันสร้างช่องจริงๆ มันทำจริงๆนะครับในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง เขาส่งคลิปเรทให้เด็กนะครับคือส่งให้เด็กดูนั่นนะครับคือในวันที่ สิบห้า กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาโดนแฉครับว่าส่งคลิปให้เด็กดูนะครับโดยเด็กคนนั้นเนี่ยอายุ สิบห้า ปีนะครับผมโดยเขาเนี่ยได้ใช้ Discord บัญชีสำรองที่มีชื่อว่า Brody นะครับผมผมไปค้นมาครับเพิ่มเติมนอกจากวิกิที่ผมเอาเป็นแหล่งข้อมูลหลักเนี่ยก็คือเด็กคนนี้นะเพิ่งรู้จักกันกับเขาได้แค่ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็คือผมตีไปว่าอ่าไม่ถึงเดือนแล้วกันนะครับไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ สาม แอคสำรองอีกแอคหนึ่งนะครับก็คือก่อนที่จะสร้างบัญชีที่มีชื่อว่า เอ็กซ์ โอ อะไรเนี่ยนะครับผมมันมีคนสันนิษฐานนะครับว่าเขาน่าจะสร้างอีกแอคหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Fake Code นั่นเองนะครับโดยลงคลิปแนวรูสามสิบสี่เหมือนกันนะครับผมก็เหมือนกันเลยแต่ว่าช่องนั้นอาจจะไม่เป็นกระแสมากนะครับเพราะว่ายังเนียนๆอยู่เนาะต่อมาเขาได้เปโดเด็กนะครับก็คือเปเด็กแบบว่าเปโดก็คือชอบเด็กไปจีบเด็กนะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็สิบแปดมันก็ไม่โอเคคือเขาเนี่ยเคยขอให้แฟนเก่าเขาเนี่ยครับที่เป็นผู้ชายคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมในวิกิมันถึงเขียนสรรพนามของเขาว่าเป็น he him แต่ว่าเขาเคยคบกับผู้ชายงงปะเออ เขาไปขอแบบโทร feel feel ประมาณว่าไปขอว่าเอออยากตอกแบบอยากทำให้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็ยังขอให้ใส่ถุงน่องที่เจคอบเนี่ยซื้อให้อีกด้วยนะครับคือเรื่องรสนิยมเนี่ยผมไม่ว่าหรอกนะครับมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะเนาะเออใครมีรสนิยมอะไรก็ถ้ามันไม่แปลกจนแบบรบกวนอีกฝั่งหรือว่ามันไปกดดันอีกฝั่งก็ไม่มีปัญหานะครับผมแต่ว่าที่มันทำเนี่ยมันทำกับเด็กอายุสิบหกนะครับแล้วตอนนั้นเจคอบมันสิบแปดพอดีนะครับผมก็คือสิบแปดปุ๊บแล้วหลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็ไปจีบเด็กเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า อะไรของมันอ๋อแล้วก็เขาเป็น furry ด้วยนะครับ เขาอัปโหลดเอ่อเสื้อ furry แปลกๆใน Roblox นะครับผมก็น่าจะเป็นเสื้อแนวอย่างว่านั่นแหละ ถึงเขาจะไม่เคยส่งคลิปหรือรูปตัวเองตอนที่แบบ ไปให้เด็กหรือว่าทำอะไรให้ดูนะครับผมก็เขามักจะขอแบบว่าโทรขอไปนะครับ คือกับเด็กคนนี้กับเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ คือเขาทำแบบกันพลาดนะครับ คือกันพลาดก็คือไม่เคยส่งคลิปเลยของตัวเองให้เขาเลย ให้เด็กผู้ชายเลย แต่มันมีครั้งหนึ่งที่เขาทำพลาดครับ คือโทรไปเปิดกล้องโชว์อันนั้นนะให้เด็กดูนะครับผมแล้วก็ขอให้เขาเนี่ยถอดชุดออกด้วย แถมเขายังส่งลิงก์เกมคอนโดให้เด็กเข้าไปด้วยนะ แบบว่าคือจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมไอเด็กคนนี้แล้วก็ทักไปหาเด็กด้วยนะครับ ว่าแบบตอนโทรไปอ่ะเออเขาเคยทำอยู่ด้วยนะ <laughs> ทำอันนั้นอะตอนโทรไปเออแล้ววันนี้ก็แบบทำไปสองรอบแล้วหน้าผมแม่งแบบฮะเอาจริงเหรอแล้วคือเพิ่งรู้จักกันได้เดือนเดียวเดือนเดียว อันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมสรุปถูกทั้งหมดไหมก็ขอเป็น disclaimer ไว้เลยแล้วกันว่าที่ผมแปลนี่คือแปลด้วยด้วยตัวเอง แล้วก็เพื่อนผมช่วยแปล แต่ว่าเพื่อนผมก็ส่งสคริปต์ส่วนใหญ่มาให้ว่าเขาทำอะไรบ้าง ส่วนที่ผมแปลเพิ่มก็จะแบบมีเพิ่มนิดหน่อยที่มันนอกจากเอ่อคือเพื่อนผมเขาแปลให้จากคลิป ส่วนผมแปลจากวิกิข้อมูลเอามารวมกันนะครับ เพราะว่ามีคนขอให้ทำ Notive ผมก็ต้องไปจ่ายค่าจ้างมาด้วยประมาณไม่เท่าไหร่หรอก เออเรานอกเรื่องไปไกลแล้ว แล้วก็แบบบอกว่าเออเนี่ยวันนี้ทำไปสองรอบแล้วนะ แต่ว่าอีกรอบหนึ่งอ่ะจะเป็นรอบที่สามแล้วนะ แล้วมันก็ไปไล่ลบข้อความนะครับ ไปไล่ลบทุกอย่างเลย เหมือนว่าไหวตัวทัน หรือว่าจะโดนแฉอะไรเงี้ย คือหลังจากเลิกกันแล้วก็คือไปไล่ลบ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 สิ่งที่ตัวเองทำแบบว่าเป็นอนาจารโอเค ทีนี้เรื่องน้องผู้ชายเราจะไม่ลงรายละเอียดลึกละ มาดูฝั่งที่เขาไประรานต่อบ้าง แต่ว่ารอบนี้เป็นผู้หญิงนะครับ คือเขาไปไล่เก็บคลิปของผู้หญิงที่เคยคุยด้วยครับ เป็นคลิปที่แบบส่งแลกกัน คือแบบเออ ก็เราแลกคลิปกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ใจใจแลกกันห้าม save นะ แต่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันเคลมไว้ว่าจะไม่ save ก็คือผู้หญิงบอกว่าจะไม่ save แต่ผู้หญิงก็ไม่ได้ save จริงๆนะ แต่ว่าฝั่งเจคอบเนี่ยมัน save ไว้ไง เป็นเป็น feel ประมาณเอาไว้แบล็กเมลอะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกพวก revenge porn นะครับผม ก็ถ้าถามว่าเขารู้ได้ไงคือมันเนี่ยเอาคลิปของผู้หญิงไปเปิดให้เพื่อนดู แล้วบอกว่าเออเนี่ยให้ดูแป๊บเดียวนะ แต่แบบให้ดูแบบไม่ได้ตั้งตัวหรืออะไรทั้งนั้นแบบเปิดให้ดูเออเนี่ยคนเนี้ยเคยมีคลิปเขาแล้ว feel ประมาณเนี้ยครับผมแต่ว่าบอกเพื่อนไปว่าเออเนี่ยมีคลิปเขากันโดนแบล็กเมลนะแล้วคือจะให้เพื่อนดูทำไมอ่ะเข้าใจปะคือคือเขาตกลงกันไว้ว่าเนี่ยจะไม่ให้ใครดูนะเออแล้วก็เคลมว่าจะไม่ save แต่ว่าคือมัน save ไปให้เพื่อนดู แล้วบอกว่าไม่ให้แบล็กเมลโอ้ผมว่ามันอยากอวดแหละในความคิดผมนะคือถ้าทำอย่างนี้คือเหมือนอยากอวดคือจริงๆเรื่องอย่างเงี้ยเก็บไว้กับตัวเองเถอะผมผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มัน อธิบายไม่ถูก ผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรแปลกๆอย่างนี้ด้วยไงแต่ว่ามันบ้าหรือเปล่าเอาคลิปที่ตัวเองจีบอะไปให้คนอื่นดูอ๋อผมลืมบอกเลยนะครับสองคนนี้เขาจีบกันนะครับผู้หญิงกับ Notive เนี่ยถ้าตอนคบกันผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมครับเขาก็โดน manipulate นะครับโดนควบคุมโดนบงการโดนปั่นหัวทุกอย่างนู่นนี่นะครับคือมันมีครั้งหนึ่งนะครับที่แบบเหมือน feel จะตอบช้าหรือว่าแบบไม่ตอบอะไรเงี้ยนะครับเจคอบเนี่ยก็ทักไปหาเพื่อนคนนู้นคนนี้นะครับผมว่าเออไปไหนเนี่ยทำอะไรเออแบบเพื่อนอยู่ไหมอะไรเงี้ยคือแบบเออแฟนแฟนเราอยู่ไหมแฟนเราว่างเปล่าแฟนเราทำอะไรไปดูให้หน่อยดิแล้วเพื่อนก็บอกว่าเอออยู่โรงเรียนนะมันก็บอกเนี่ยโรงเรียนเนี่ยอะไรสองทุ่มแล้วนะ บ่ายสองแล้วอะไรเงี้ยอยู่โรงเรียนเหรอ feel อย่างเงี้ยผมก็เลยแบบมันไม่ใช่อ่ะมันคือความสัมพันธ์ที่ดีคือมันไม่ควรเป็นอย่างเงี้ยคือคุณเข้าใจไหมเราจริงๆอ่ะการทักไปหาเพื่อนอ่ะ โอเคเราทักทักไปได้แหละถ้าตอนที่แบบแฟนเราไปดื่มไป drink หรือแบบเมาแล้วถามว่าเออเขาอยู่ไหมแบบไปส่งบ้านหรือยังอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาไปโรงเรียนหรือว่าแบบเขาหายไปไม่ตอบแค่แบบสองชั่วโมงแต่คือถ้าถ้าเป็นแฟนกันแล้วนะถ้าเป็นแฟนกันคือหายอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่าถ้าเป็นคนคุยแล้วหายไปเนี่ยอันนี้คือคือต้องทำใจได้ว่าจะต้องได้เลิกคุยแต่ว่าถ้าเป็นแฟนหายไปอาจจะหายไปแค่สองชั่วโมงแล้วก็แบบเออกลับมาเขาไปเรียนมาแบตเขาหมดเขาเผลอหลับอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้คุณผู้ชม เข้าใจปะมันเกิดขึ้นได้คุณไม่จำเป็นต้องแบบทักไปหาเพื่อนขนาดนั้นอะคือมัน obsessive อะมันดูติดเกินไปอะแล้วก็มีการสร้างกับดักทางอารมณ์แล้วก็ปั่นไฟหญิงแบบปั่นหัวยับเลยปั่นเพื่อนด้วยแล้วคือหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ Notive ก็ได้ออกมาแถลงว่าจะไม่ทำคลิปแอนิเมชันหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับ Roblox ที่เป็นคลิปอีกเลย แล้วก็จะลาวงการแต่ตอนแถลงนี่คือผมไปอ่านมานิดนึงนะครับผมก็คืออ่านที่เพื่อนผมแปลมาเขาบอกว่าเขาขอโทษ แต่ขอโทษแค่คนเดียวคนอื่นๆ feel แบบช่างแม่งขอโทษไม่ครบทุกคนแล้วก็เหมือนคิดว่าปัญหามันมีเรื่องแค่เนี้ยนะครับแต่จริงๆเขารู้กันเลยว่ามีเรื่องไหนบ้างเขาคิดว่ามีปัญหาแค่กับผู้หญิงคนนี้คนเดียวแล้วในที่มันขอโทษเนี่ยเขาบอกประมาณว่าเฮ้ยไอคลิปที่เรา save อะเธอบอกให้เรา save เองนะเธออนุญาตให้เรา save ได้แต่จริงๆคือย้อนกลับไปคือมันไม่ save เขาไม่ให้ save ผู้หญิงบอกว่าอย่าแต่นี่ก็แบบเอ้ยเธอพูดเองว่าแบบเธอโอเคตอนนั้นเขาอาจจะแบบโอเคแค่กับคลิปนี้คลิปเดียวแต่อันนี้มันคิดเองทุกคลิปเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่สามารถลงรายละเอียดเรื่องนี้ได้เพราะผมไม่ใช่คนที่ไปคุยจริงๆแต่นี่เป็นพฤติกรรมคร่าวๆที่เกิดขึ้นกับเจคอบนะครับผมซึ่งปัจจุบันเจคอบก็ผมว่าน่าจะไม่ได้โดนจับไม่น่าจะมีใครไปแจ้งความเอาเรื่องอันนี้ผมเดานะแต่ว่าเขาจะลาวงการก็ เรียนจบแล้วอ่ะผมว่าเรียนจบม หกแล้วเพราะว่ามีรูปที่เขาใส่หมวกเหมือนว่าเป็นหมวกเรียนจบของฝรั่งเนาะแล้วก็น่าจะลาวงการก็คือแทนที่จะได้มีอนาคตแบบว่ามีอาชีพ เป็นยูทูบเบอร์เป็นอาชีพเสริมแล้วเรียนมหาลัยไปด้วยอะไรเงี้ยแต่มันมาจบเพราะพฤติกรรมของเขาเองอันนี้คือที่เขาพลาดสุดๆโอเคนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมพอจะ เกริ่นให้ฟังได้คร่าวๆนะครับ สำหรับใครที่อยากไปดูต่อผมจะเอ่อ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันเป็นเครดิตเนาะคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมแล้วเจอกันใหม่ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ